สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ มีเพื่อนๆถามมานะครับ จากทาง YouTube ว่า วายสแตนเนอร์ เนี่ยทำให้เกิด cavitation หรือเปล่าครับเป็นคำถามที่ดีนะครับ ถามมาใน YouTube นะ เดี๋ยวก็เรามาตอบคำถามดูนะ วายสแตนเนอร์ ทำให้เกิด cavitation หรือเปล่า งั้นให้ดู วายสแตนเนอร์ ก่อน วายสแตนเนอร์ คืออะไร วายสแตนเนอร์ คือ กรอง หยาบ นะครับ กรองหยาบชนิดหนึ่งที่กรองสิ่งสกปรกก่อนเข้าปั๊มน้ำนะครับ มีหน้าที่เนี่ยครับติดตั้ง เห็นปั๊มไหม เดี๋ยวซูมเข้าไปดู อันนั้นปั๊มนะเนี่ยปั๊ม เป็นอุปกรณ์ที่ใช้กรองน้ำนะครับ ก่อนเข้าสู่ปั๊มน้ำ ดูจากลูกศรนะ ลูกศรก็จะชี้มาทางนี้นะครับ ตะแกรงก็จะลงมานี้นะครับ แล้วน้ำที่ดีก็จะออกไปนี่นะครับนี่ไปเข้าปั๊มน้ำนะครับ มันก็จะกรองหอยนี่ครับที่เจอเยอะนะ หอยหินนะครับ เศษใบไม้ใบหญ้านะครับ ที่มันปนมากับน้ำสิ่งสกปรกพลาสติกถุงพลาสติกต่างๆนะครับ ได้ดีเลย ให้ safety ปั๊มน้ำนะครับ อันนี้คือ วายสแตนเนอร์ นะครับ ทีนี้เพื่อนๆถามว่ามันทำให้เกิด cavitation หรือเปล่า นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า cavitation คืออะไรนะครับ cavitation คืออะไร เราก็ต้องมาดูก่อน อ๋อ วายสแตนเนอร์ คือนี้ แล้ว cavitation ล่ะคืออะไร เดี๋ยวผมเปิด ChatGPT ดีกว่า อันนี้ นะครับ <laughs> ไม่พูดเองนะ อันนี้อ้างอิงจาก ChatGPT นะ ความหมายของ cavitation คืออะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับ นี่ cavitation คืออะไร มันเป็นปรากฏการณ์ที่ทำให้เกิดฟองน้ำมันเกิดแรงดูดนะครับ เมื่อมันพอเกิดฟองน้ำเหล่านี้ เมื่อมันเคลื่อนที่ไปถึงบริเวณที่มีแรงดันสูงขึ้นนะครับ ฟองน้ำเหล่านี้ยุบตัวอย่างรุนแรง ส่งผลให้เกิดแรงกระแทก shock wave เล็กๆจำนวนมาก จนทำให้ใบพัดปั๊มเสียหายเกิดขึ้นเป็นรูพุนเสียงดังประสิทธิภาพลดลง คือปั๊มน้ำเวลามันหมุนมันจะเกิดแรงดูดเนาะแล้วน้ำเวลามันดูดขึ้นมาเนี่ย มันก็จะ มีแรงดูดเยอะเนี่ยมันก็จะน้ำมันจะเป็นฟองน้ำครับเป็นฟองขึ้นมาแล้วเวลามันไปเจอใบพัดฟองพวกนี้มันก็ไปกระแทกเข้ากับใบพัดใบพัดก็จะเสียหายแล้วก็มีรูพุนแล้วก็ปั๊มก็จะมีเสียงดังนะครับมันแบบ ดังแบบหอนๆน่ะ ดังไม่นิ่มน่ะอะไรประมาณนั้นนะครับ cavitation ประมาณนี้ ตัวอย่างที่พบ cavitation นะครับก็ ปั๊มน้ำดูดบ่อลึกเกินไปนะครับดูดลึกอะท่อมันดูดเกิน3เมตรนะครับบางที่6เมตร8เมตรบางคนบอกว่าดูดขึ้นก็ดูดลึกๆนะครับ หรือท่อดูดเล็กเกินไปนะครับท่อดูดเล็กเกินไป เนี่ยข้อ3เนี่ยใส่ วายสแตนเนอร์ แล้วอุดตันทำให้ความดันต่ำแปลว่า วายสแตนเนอร์ ก็มีผลนะ แต่เดี๋ยวจะพูดให้ฟังอีกแล้วจบก่อน น้ำร้อนหรือน้ำ ความดันไอสูง เสี่ยงเกิดคาวิเทชันได้ง่ายนะครับ ผลเสีย ใบพัดปั๊มพังประสิทธิภาพลดลงมีเสียงดังแล้วก็อาจทำให้ปั๊มพังไวขึ้นนะครับอุปกรณ์ซีลเครื่องสั่นเสื่อมไว ก็ประมาณนี้ที่ผลเสียของคาวิเทชัน ทีนี้มาตอบคำถามละ อธิบายไปแล้ว วายสแตนเนอร์ คือกรองสิ่งสกปรก แล้วก็คาวิเทชันก็คือฟองน้ำมันทำให้เกิดไหม ก็เกิดนะครับถ้าเนี่ยครับด้วยเหตุผลแรก ถ้า มันอุดตัน บางคนเนี่ยใส่ วายสแตนเนอร์ ก็ไม่เคยล้างทำความสะอาดนะครับ จริงๆเราก็ดูได้ด้วยเกจวัดแรงดูดนะ ตรง ข้อลดคางหมูนะเราก็อย่าให้เกจวัดแรงดูดมันขึ้นเกินค่าที่มันควรจะดูดนะครับ ก็แปลว่าเราก็ต้องถอด วายสแตนเนอร์ ล้างทำความสะอาดบ้างอย่าให้มันอุดตันนะครับ หรืออีกอันนึงประเด็นหนึ่งที่อาจจะทำให้เกิดคาวิเทชัน คำว่าท่อดูดเล็กเกินไปเนี่ยเพราะคุณไม่ขยายนะครับจริงๆเนี่ย ท่อเนี่ย3นิ้วอย่างเงี้ยปั๊ม3นิ้วขยายเป็น6อยู่แล้วนะครับขยายใหญ่ พอท่อมันใหญ่แปลว่า วายสแตนเนอร์ ใหญ่ขึ้นไหมครับ ใหญ่ครับแต่ถ้าคุณไม่ใช้ วายสแตนเนอร์ ที่มันใหญ่แล้วคุณใช้ วายสแตนเนอร์ แค่3นิ้ว เพราะว่า คุณเคยมีคนถามนะว่าใช้ วายสแตนเนอร์ แค่3นิ้วได้ไหม แล้วค่อยไปต่อข้อขยายคางหมูเป็น6คือถ้าใช้อย่างนั้นเนี่ย วายสแตนเนอร์ มันก็เป็นกรองน้ำเนาะมันก็มีสิ่งสกปรกไปอุดตันอยู่แล้วก็พอแรงละแถมยังไม่ขยายอีกมันก็ยิ่งตันได้ไวขึ้นแล้วมันก็จะ ทำให้เกิดคาวิเทชันได้ง่ายขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยเราจะต้องขยายยกตัวอย่างการขยายเนี่ยผมเปิดภาพให้ดู เปิดภาพการขยายเนี่ยส่วนมากนะครับมันก็จะมี อย่างเงี้ย ภาพนี้ไม่ชัดนะอันนี้ พอดีขี้เกียจหาภาพอื่นมันจะมีอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยมีอย่างเงี้ย นะครับ ภาพนี้ไม่ชัด มันอันนี้แค่ขยาย2เป็น3นะผมหาขยาย6ให้ก็แล้วกันเดี๋ยวผมขอเวลาหาแป๊บหนึ่งนะ หาภาพตรงๆเอาภาพนี้ก็ได้ตรงดี นะครับ ภาพนี้นะ ตอนนี้ช่างกำลังใส่นั่นอยู่นะโอ้ใหญ่ไปนี่เอาภาพนี้ก็ได้ชัดเจนนะครับชัดเจนเนาะเพื่อนๆเห็นเนาะ นะครับตัวเนี้ยเป็น ปั๊มแค่3นิ้วนะครับเนี่ย3นิ้ว ทางดูด3นิ้ว ขยายเป็นหน้าแปลน6นิ้วนะครับนี่6นิ้ว เพื่อนๆคิดว่า วายสแตนเนอร์ มันจะเกิด เขาเรียกอะไรอะ ท่อมันเล็กไหมอะไม่เล็กนะครับมันใหญ่ขึ้นแล้วมันใหญ่ขึ้นตั้งเกือบ 2 3 4 5 6 3ไซส์เนี่ย3ไซส์3ไซส์3ไซส์ท่อเลยนะ3 4 5 6เห็นไหมครับว่ามันก็ขยายแล้วดังนั้นท่อไม่ได้เล็กลงนะแล้ว วายสแตนเนอร์ มีพื้นที่การกรองเยอะใหญ่กว่าท่อฝั่งทางน้ำเข้าดูดมันอีกจริงๆถ้าติดตั้งถูกและขยาย วายสแตนเนอร์ มันการเกิด cavitation ก็อาจจะไม่เยอะนะครับอาจจะน้อยมากแล้วก็ถอดล้างกรองปกติก็น้อยแล้วแหละนะครับมีระยะการติดตั้งที่มันเหมาะสมนะครับมันก็ ลดการเกิด cavitation ได้นะครับ ประมาณนี้ท่อดูดไม่ต้องไกลมากนะครับจริงๆถ้าลงน้ำใกล้ๆได้เลยเมตรคูณเมตรยิ่งดีนะครับแต่ว่าตัวเนี้ย ผมติดไปที่12เมตรนะครับ เนี่ยท่อดูด อันนี้ติดเพื่อทดสอบถึงบางที่ที่เขามีความจำเป็นจริงๆที่ต้องเดินท่อดูดไกลนะครับผมเคยไปติดเนี่ยบางที่เนี่ย ดูดตั้งเกือบ27เมตร ไกลมากนะครับ มันเป็นแม่น้ำสายใหญ่เนี่ยแต่มันก็จำเป็นต้องดูดเขาก็บอกว่าจำเป็นครับ ต่อให้มันจะได้น้ำน้อยเราก็ใช้การหรี่วาล์วฝั่งจ่ายลด เฮดมิน นะครับตั้งค่าเพราะค่าเฮดมินมันจะสูงเนาะเพราะว่ามันดูดไกลนะครับ cavitation มันอาจจะเกิดถ้าเราปล่อยน้ำไปหมดปั๊มก็จะเสียงดังแล้วก็ต้องหรี่ปลายทางไว้หน่อยหนึ่งลดปัญหาตรงนี้ได้แต่ได้น้ำน้อยลงแต่ปั๊มก็จะไม่มีปัญหาตรงเรื่อง cavitation ที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ สำหรับคำถามที่ถามผมมานะว่าการติด วายสแตนเนอร์ เนี่ยมันทำให้เกิด cavitation หรือเปล่า มันไม่เกิดหรอกถ้าเพื่อนๆขยายปั๊ม ขยายท่อฝั่งดูดนะให้มันใหญ่ขึ้นหน่อยหน่อยนะครับสัก 2-3 ไซส์ท่อเลยแล้วก็ล้างกรองบ่อยๆนะครับติดตั้งท่อดูดไม่ไกลแล้วก็ท่อดูดไม่เล็กเกินไปไม่ลึกเกินไป การเกิด cavitation ก็จะน้อยมากนะครับคือฟองอากาศเนี่ยในระบบก็จะน้อยนะครับแล้วก็เรื่องของข้อต่อต่างๆก็อย่าเยอะอย่ามีรอยรั่วรอย ขันน็อตไม่แน่นนะครับเพราะบางทีมันเหมือนหลอดดูดนะครับให้เพื่อนๆลองเอาหลอดกาแฟมาแล้วเจาะรูเล็กๆนะครับ ถามว่าดูดขึ้นไหมดูดแทบไม่ขึ้นนะมันมีฟองอากาศเข้าด้วยนะครับแรงดูดมันจะสูญเสียไปเยอะมาก ดังนั้นรูรั่วจุดรั่วซึมต่างๆก็ต้องเช็คนะครับให้มันเรียบร้อยดี โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ เรื่อง cavitation ถาม AI มาให้ ขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย